สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับ วันนี้มีเพื่อนเก่ามาเยี่ยมนะครับพี่โอ ไอ พี เอ็ม นะครับวันนี้พี่โอไม่ได้มาคนเดียว พาพี่สารวัตรมาด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับหลังชีวิตหลังเกษียณนะพี่เดินท่องเที่ยวดูเกษตรกัน
<laughs>
<laughs> อ่ะ
ครับ
โอ้วันนี้เมื่อเช้าเราไปดูไอ้
ฟาร์มเห็ด
เอ่อก้อนเห็ดวันนี้มาชิมก๋วยเตี๋ยวจริงๆชิมวันที่สองแล้วจะเตรียมตัวกลับกรุงเทพ
ใช่ครับ ใช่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 ครับ
อ้าวมาดูให้โอแนะนำหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะก๋วยเตี๋ยวเห็ดจริงๆครับคือเครื่องเคียงทั้งหมดคือเห็ดนะฮะมีเห็ดอะไรบ้างพี่อันนี้เห็ด
อ่า อันนี้มี อันนี้เห็ดออรินจิครับ
ออรินจินะฮะอันนี้เห็ดอ่า
ใช่ อันนี้เห็ดอะไรอ่ะเห็ดหูหนูนะครับ
หูหนูใช่ไหมหูหนู อ่าหูหนูก็มีหูหนูหูหนูทั่วไปแล้วก็หูหนูขาวด้วยใช่ไหมฮะ
อ่านะครับ อ่านี่เห็ดหูหนูขาว
ครับผม
อ่าแล้วก็
อ่าฮะแล้วก็นี่ก็เป็นอะไรนะฮะเห็ด
เห็ดอะไรอันนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานของที่ฟาร์มเรา
เห็ดนางฟ้าภูฐานของที่ฟาร์มนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับผมแล้วก็นี่เป็น signature เลยฮะ
อ่า signature
ครับผม
ลูกชิ้นเห็ดสามอย่าง
ก็คือลูกชิ้นเห็ดสามอย่างอ่าฮะมี
ไอ้ที่เรากินใส่ชามมันจะมีอยู่ในนี้ด้วย
อ่าฮะ
ก็จะมีออรินจิที่เรากินสดแล้วก็มีหูแล้วก็มีเอ่อนางฟ้าภูฐานแล้วก็เห็ดหอมด้วย
ใช่ครับ ครับผมเห็ดหอมด้วยนะ
นะครับ อืมเนี่ย
อืม
เป็นไงลองชิมลองชิม
เครื่องเคียงทั้งหมดคือเป็นเห็ดทั้งหมดเลยนะฮะอ่าฮะไม่มีไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลยฮะ
เห็ดทั้งหมดเลย นั่นแหละครับ ครับอืม
ครับผมเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
ลองชิมลองชิมเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อวานชิมไปแล้วแหละไม่ได้เก็บภาพวันนี้ต้อง
อ่าฮะ ใช่แล้วก็จะชิมอีกทีว่ารสชาติเมื่อวานกับวันนี้อ่าฮะ
เพี้ยนไหม อ่าโอเค เป็นไงนิ่งไหม
อืม มาตรฐานครับ
เออ
signature ของร้านเลย
อืม
มาถึงคือ บอกเลยว่า
อืม
มากี่ครั้งก็รสชาติเดิม
รสชาติเดิม
อันนี้ยังไม่ปรุงนะฮะยังไม่ปรุงเป็นเป็นรสชาติไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่รสชาติมันออกหวานหวานพี่รสชาติหวานหวานแล้วก็มี
ยังไม่ได้ปรุงนะ อืม น่าจะหวานจากอะไร
น้ำซุปเข้มข้นอ่ะฮะพี่ใส่ผงชูรสหรือใส่อะไรป่ะพี่ไม่ใส่ฮะ
ไม่ใส่ ผงชูรสไม่ใส่แล้วก็ไอ้ลูกชิ้นเราเนี่ยวัตถุกันเสียก็ไม่ใส่เพราะจะปั้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อือฮึ อื ม ครับ
ปั้นสด
คือถ้าใครจะได้กินคือต้องเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ต้องเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
อ๋อเป็นช่วงวันหยุดออกมาพักผ่อนนะฮะ
อืม ใช่ช่วงวันหยุดนี่
อ๋อ
นั่นแหละ
รสชาติเป็น ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยฮะเมื่อวานกับวันนี้เหมือนกัน
ไม่เปลี่ยนนะอ่า
อันนี้แบบไม่ไม่ปรุงฮะไม่ปรุงเลยกิน
ไม่ปรุงอืม
กันแบบว่ามาถึงตั้งก็ชิมเลย
อืม นะ อืม
น้ำซุปหวานครับหวานหอม
หวานอืม
อืมเห็ด
อยากกินต้องมาที่นี่ใช่ไหมอย่างเดียว
ที่วังน้ำเขียวฮะ
ใช่ใช่
สวนไทยมุง
สวนไทยมุง
สวนไทยมุงวังน้ำเขียวหาไม่ยากครับปักหมุดดูในแมปมาถึงได้เลยครับ
อะไรครับ ปักหมุดมาเลย อืมนั่นแหละ
อันนี้ผมเห็นมี
มีอะไร
อะไรนะ หมูยออันนี้เป็นหมูยอเลยฮะ
อันนี้หมูยอเห็ดหอมอันนี้ของชาวบ้านที่เขาทำเราก็ช่วยช่วยมาด้วยใช่
อ๋อเราช่วยส่งเสริมชาวบ้านด้วยอืม
แล้วชามเนี่ยเราก็ช่วยของชาวบ้านมาเป็นภูมิปัญญาของเขา
อ่าฮะ
นะครับอันนี้มาจากพัทลุงเลยส่งมา
อืม อืม
พยายามเราจะทำให้มันมันมีอะไรแล้วที่มันแปลกๆที่ช่วยชาวบ้านช่วยเกษตรกรและต่อยอดได้
อืม
นะครับนี่เป็นแบบนี้
อ่าฮะก็คือเสาร์อาทิตย์ถึงจะมีโอกาสได้ชิม
เสาร์อาทิตย์ใช่
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามาชิมเสาร์อาทิตย์ที่สวนไทยมุงแล้ว
อืม
มันติดใจอยากจะหากินที่ไหนได้มั้งครับเนี่ยพี่
ทำไง มันจะลำบากนิดนึงแต่ว่าตอนนี้กำลังทำไอ้นี่อยู่ครับ
อืม
เรื่องของแฟรนไชส์
แฟรนไชส์
แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเห็ดเลย
อ
อืาแล้วทุก
ม่ก็คือสูตรจากที่นี่
สูตรจากที่นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับก็เราจะเริ่มต้นที่ราคาไม่แพง
ครับ
นะครับให้ทำแฟรนไชส์แล้วก็แฟรนไชส์ของเราก็จะใช้ชามกะลาแบบนี้เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเปลี่ยน
อืม ครับ
นั่นแหละครับรสชาติเราก็จะไปสอนให้เขาอ่ะให้เขาได้ทำแต่ว่าแฟรนไชส์เนี่ย
ครับ
บางส่วนเนี่ยจะให้เขาไปซื้อของเองแต่บางส่วนเราก็สงวนส่งจากของเราเช่นลูกชิ้นเห็ด
อ่าฮะ
น้ำซุปเราจะไปสอนวิธีการปรุงให้มันจะได้สูตรเหมือนกันหมด
ครับ แล้วพวกเห็ดพวกอะไรนี่คือสะเอ่อใครที่ซื้อแฟรนไชส์ไปก็สอนวิธีการปลูกการการเอ่อ
ปลูกด้วยจะมีเห็ดให้ปลูก
อ่าแล้วก็ใช้เห็ดจากร้านนั่นแหละออกมาจำหน่ายเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เป็นแบบนั้นเลย
อ๋อเป็นธรรมชาติเลยฮะ
นะเออนั่นแหละครับ
นี่ครับหมูยอเห็ดหอมฮะ
หมูยอเห็ดหอมใช่ครับ
เป็นเส้นๆกันเลยฮะ
ใช่
อืม
นั่นแหละนะ โอเคเดี๋ยวเที่ยวหน้าให้พี่โอมาใหม่
อืม ครับผม
มาเที่ยวกันอีกนะแนะนำกันแล้วเดี๋ยวเราได้มีอะไรต่อยอดได้โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ได้ได้ ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ